สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับช่องเรานะคะ
อืม วันนี้ก็
วันนี้
ถึงเวลาของเพลงที่ได้รับการร้องขอมาอย่างยาวนาน
เดี๋ยวนะ
แต่ก็ไม่ได้ทำสักที ขอโทษด้วยนะครับ
ลืม
ก็ครั้งนี้ถึงเวลาแล้ว
ขอโทษ อืมจริงๆก็จะทำจะทำแหละ แต่พอถึงอุ้ยลืม
เออพอถึงอุ้ยลืม
อุ้ยลืมพอพอถ่ายเสร็จแล้ว อุ้ยลืมอะไรอย่างเงี้ย
ครั้งนี้ก็เลยมา อ่ะ ได้เวลาแล้ว
ได้เลิก
กับเพลงที่ชื่อว่า อ่ะ
Spring Day
ถูกต้อง
มาดูกันเลยดีกว่า
ไปเขาบอกเพลงนี้เป็นเพลงแบบเป็นเพลงในตำนานใช่ไหม
อืม
เออ
เพลงซอมบี้
มาดูกันดีกว่า
อยู่ในชาร์ตอย่างยาวนาน
เพลงในตำนานของ บี ที เอส
อุ้ยน้องน่ารักจังเลยใส่แบบ
เออ
หมวกหิมะไอแบบ
น่าดู ยืนบนรางรถไฟน่ารัก
เด็กเด็กน้อยน้องน้อยเนาะ
เออ
คุกเข่า
ทำอะไร อู
โอ้
้
ย
ช็อตข้าง ดีจัง
ปากแบบกระจับ
ปากนิดจมูกหน่อย อืม องศานี้ดีมากเลย
อืม
แสงอะเนาะ มีความแบบว่าเห็นแบบไม่
โอ้ยพี่อาร์เอ็มอืม
อ๋อเป็นเพลงเกี่ยวกับความรัก แบบว่าความคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
โอ้ยใส่มงกุฎนั่นนะ <laughs> อ่า slow motion เออ
น่ารักเนาะ โอ้โห้ถ่ายถ่ายมุมอย่างนี้ก็ยังได้นะ
โอ เสยมาเมื่อกี้แบบ กะค่า โอ้ดูดูดู
โอ้
อืม
อุ้ยดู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 
โอ้บอกอ๋อบอกคนตาว่า slow motion
อืมใช่
อืม
อุ้ยดู
อืม
ชอบน้องแบบวีเวลาใส่หมวกอืมทุกรูปหล่อมากอืมแบบยิ้มอยากจิ้มอ่ะ
อืม ชอบกันหัวเราะอย่างเงี้ย
ยิ้ม เนาะเนาะขำแรงจังโอ้ผู้ชายผมสีชมพู
เออ อืมอืม อ๋อตอนนี้เป็นกองเสื้อผ้า โอ้ยแต่เสื้อสีชมพูดีจังเลย
อืม
อืม
เขาถ่ายสวยจังเลยอ่ะ
โอ้ my god
อื
แล้วไฟเปิดขึ้นมาแบบได้จังหวะมาก
มขนาด กูไม่รู้กูจะอ่านซับหรือว่าจะมองหน้าน้องตอนเนี้ย
แต่ที่กูกำลังสลับไปสลับมาอยู่ <laughs> ซับกูก็อ่านกู
เออ เออ ความหมายก็อยากรู้หน้าน้องก็อยากดู คุกกี้ วิ่งในเมื่อกี้นึกถึงผู้คุมวิญญาณเลยรถไฟอ่ะ
อ่ะ แฮร์รี่เหรอ
เออ
เนี่ยน่ะ
มานี่มา <laughs> วิ่งมานี่มา
กำลังหนีพวกคุณวิญญาณอ๋อแล้วอุ๊ย
อุ้ย
โอ้โหตายแล้ว โอ้แล้วดูเสียงสิ อืม
อืม
โอ้อ๋อนี่ไงกระจายกระจายไปหมด
ของจริงหรือ ซี จี อยากจะรู้มาก
ฉันว่าน่าจะจริงนะ
โอ้
อือหือ
ผู้ชายเสื้อขาวแล้วมีแสงสาดเข้ามา
องศาจมูกองศาปากหน้า อืม ถ้าขึ้นรถถ้าขึ้นรถไฟคันนี้เราเจออย่างเงี้ย
อืมเจโฮปจือปากอะก็
แบบถ้าขึ้นขบวนนี้แล้วเจออย่างนี้เราทำไงดี
อีห่า กูจะ
เป็นลมตาย
กูสตันอยู่ตรงนั้นน่ะ
<laughs> กูจะกระโดดลง
สู่ขิตอะกูว่ากูช็อกอยู่ตรงนั้น
<laughs> โอ้ย
เนี่ยชอบน้องใส่หมวกอ่ะ
เออน่ารัก
โอ้
ผมสีอ่ะ
โอ้ อยากเดินไปด้วยจัง
อืมเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ค่อยๆเสย
ผมสีชมพูอ่ะ
น้องดีจังเลย
กูชอบฉากแบบ moment แบบเจ็ดคนยืนเรียงกันเนาะ
เนาะ
เออแล้วหันหลังอ่ะ
อื
อืม
ม
ผมเข้าใจแล้วที่มันเป็นเพลงในตำนาน
โอ้
มึงเพลงมันติดหูมากเลยนะเอาจริง ดีจังเลยอ่ะ
เพลงเพลงเพลงฆ่าไม่ตายเห็นว่าอยู่ในชาร์ตเมลเอ่ออยู่ในชาร์ตเมลอนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นานมากติดต่อกันนานมา
เออก็เข้าใจนะว่าทำไมมันเพลงมันถึงอยู่นาน
ก เหมือนเป็นเพลงซอมบี้ที่แบบ
เหมือนแบบ คือเพลงมันเป็นแนวแบบว่าฟังได้เรื่อยๆสบายๆอ่ะแบบไม่ได้มีความแบบเน้นแบบเน้นหนักหรืออะไรเกินไป
เออเสียงตอนท่อนที่เสียงวีขึ้นมาเห็นปะ ตอนท่อนที่เสียงวีขึ้นมาทุ้มๆอ่ะโอ้โหแบบว้าวอ่ะ
อ่าอ่า ฉันว่าเพลงเนี้ยเสียงวีเหมาะกับเพลงนี้เพราะว่าเหมือนเสียงเขามีความทุ้มหน่อยๆใช่ไหมแล้วเหมือนกับว่าแล้วพอมันแบบด้วยแบบด้วยเนื้อแบบเนื้อเพลงทำนองเพลงที่แบบว่ามันไปเรื่อยๆอ่ะความทุ้มมันจะทำให้เหมือนกับว่าเราดิ่งอ่ะเข้าใจปะ
อืม เสียงน้องมันเหมือนแบบ เหมือนเหมือนถ้าเปรียบเป็นแบบเหมือนเป็นเหวอะ <laughs> พอถ้าถ้าเราถ้าเราเดินไปเราแบบได้ยินเสียงน้องมันเหมือนเราโดนโดนดูดเข้าไปอยู่ในห้วงนั้นอะเออจริง
คือกูก็ตกไปลึกมาก เออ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  คือเสียงนางอะเหมาะกับเพลงประมาณนี้นะเออเข้ากัน
จริงคือน้องโอ้จริง
เสียงน้องดีอ่ะ
จริงแต่แล้วแล้วเหมือนเพลงอะไรนะอันปังแมนป่ะที่เสียงน้องเปิดขึ้นมาโอ้โหแบบ
อ่า อ่า
เป็น feel ที่แบบมันเป็นความแปลกใหม่มากเลยนะขึ้นมาแล้วเป็นเสียงแบบนั้นอะโอ้โหน้องแบบเสียงน้องมันโคตรเอกลักษณ์อะ
เออเออเออ เข้าใจเลยว่าทำไมแบบเขาถึงบอกกันว่าเพลงนี้แบบว่าเป็นเพลงอมตะของ
เสียงวีอะ
บี ที เอส
คือได้ยินบ่อยมากแต่ไม่เคยมาดู เอ็มวีเป็นครั้งแรกเลย
เออแบบไม่ คือได้ยินบ่อยมาก คือฉันอะแบบไม่รู้ว่าเพลงเนี้ยชื่อว่า Spring Day แต่ได้ยินอันเนี้ยบ่อยมากแบบตอนเดินห้างหรือตอนอะไรแบบเมื่อก่อนนะก็คือแบบจะได้ยินเพลงเนี้ยบ่อยมาก
อืม อืม เออ สยงสยามเปิดอะไรเงี้ยในห้างก็เปิดอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเหมือนเหมือนเขาทำออกมาเป็นช่วงที่แบบระลึกถึงเรือเซวอนล่มอ่ะ
เออ อ๋อเออ
โอ้ที่เรือล่มอ่ะเนื้อหามันเลยจะเหมือนกับแบบ รอคอยที่จะได้เจอหรืออะไรประมาณเนี้ยใช่ใช่
เออเออเมื่อกี้อ่านซับดูนิดนึงก็เหมือนกับว่าเป็นแบบแนวแบบว่าแบบรอคอยคิดถึงอะไรประมาณเนี้ย
ดูดิ ช่างเป็นวงที่แบบ การกุศลเพื่อสังคมทำอะไรอย่างเงี้ย
จิตอาสา
คือ คือเหมือนพอฉันเขาเรียกว่าอะไรนะพอมาตามเนี่ย เหมือนแบบไม่ได้แล้วน้องฉลาดเลยขนาดนี้
เออ
<laughs> กูต้องฉลาดบ้างแล้ว
รู้สึกว่าแบบเหมือนต้องหาความรู้เพิ่มเติมตลอดเวลาถ้าจะแบบว่า
รู้สึกโง่อะ
ถ้าจะต้องแบบติดตามไปเรื่อยรู้สึกว่าคือกูจะโง่ต่อไปอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> ความฉลาดกูจะต้องมากขึ้น
จริง จริง
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปลองดูแบบเวอร์ชันที่เป็นแบบว่าแบบ
เออใช
on stage บ้างแล้วกันเนาะมา
่ stage ใช่เกือบลืมเลย
เออ
ดู stage ก่อน
รอดูเวอร์ชันที่แบบอ่ะ เต้นเต้นอะไรกันบ้าง
เนาะเผื่อจะแบบ เห็นอินนง inner น้อง
เออเผื่อจะเห็นอีกมุมหนึ่งที่แตกต่างออกไปมา
อืม โอ้โห
อืม
มุมองศาหน้าแต่ละคนนะ
นี่ค่ะ
อื ม
You Never Walk Alone
Never Walk Alone
อ๋อหัวสีชมพูเลย
เปิดเสียงสิ
นี่ไงแล้วก็จะเหลือคนสุดท้าย อ่า
ชีมินหืม
보고 싶다 이렇게 말하니까 더 보고 싶다
อืม
너의 사진을 보고 있어도 보고 싶다 너무 애석한 시 간
ดูอินกับเพลงอยู่นะ
나는 우리가 밉다 이제 얼굴 한번 보는 것조차 힘들어진 우리가
ชอบความที่แบบเซตฉากขึ้นมาแบบจริงจัง
เออสไตลิสต์ทำดีมากอะแต่งการแต่งตรงแต่งตัวน้องทรงผมทรงผม
เออ
อื
โอ้
ม
อ่ะเต้นก็ต้องยอมอ่ะโอ้อ่ะอ่ะยอมจริงๆเรื่องเต้น
พ่อหนุ่มเซ็กซี่ใช้พื้นที่เต้นเปลืองมากเมื่อกี้
<laughs> กินตั้งแต่ในนี้ไล่มาเนี่ย
เออเก็บหมด
โอ้
โอ้โหอุ้ยชอบ
โอ้โหตายละ ช็อตแสงส่องเข้ามา
ใครคิดว่าเออ
มึงเหมือนแองเจิล <laughs> เหมือนแสงส่องแสงส่องเข้ามาเมื่อกี้
เออใช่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  เออ
โอ้ตายละอืม โอ้บัมไหล อืม การแสดงเขาดีจังเลย
เออ
ถ้าเต้นเพลงเนี้ยไม่ได้แรงแต่ใช้แบบใช้ inner เยอะมากในการแสดงอารมณ์ทำสีหน้าต่าง
ทุกท่วงท่าเลยอ่ะมันสื่ออารมณ์หมดเลยอ่ะ
ๆอืม แล้วดูสีหน้าเขาดิเห็นปะเหมือนสื่ออารมณ์ตลอดเวลาเลยอะ
อื ม
ต่อให้เป็นคนที่ไม่ได้ร้องอยู่อะก็สื่ออารมณ์ออกมาด้วย
เออ พ่อหนุ่มเซ็กซี่กับพ่อหนุ่มผิว
อืม พ่อหนุ่มสุดเท่
เออ
แต่หลังจากที่เราดู funny moment ของเขาไปเราก็เลยคิดว่าอืม <laughs> ความเท่ก็หายไปนิดนึง
ภาพลวงตา
<laughs> เออ
<laughs> นี่ลงไปแล้วเด้งขึ้นมากันเมื่อกี้ปะ
โอ้ ย
โอ้ยชอบความแบบเสื้อ oversize อ่ะดูดิดูดิดูดิอืมเซ็กซี่เสื้อหลุด
อืม
ขนาดใส่ปิดอย่างนี้ดูเซ็กซี่อ่ะมึงคิดดูเหอะจีมินเนี่ย
เออ
อื้อหือลูกเอ้ย อืมเซ็กซี่อุ
เนี่ยเห็นไหมแบ้บ inner เขาใส่ไปทุกนั่น
ย เออ อืม
อือหือ ชอบความแบบเต้นแบบพลิ้วๆหน่อย
เออ
แต่ใช้เป็น inner แทนอย่างเงี้ยดีจังเลยอะ เอาไปไหนไปไหน
อื
อ๋อแสงส่อง
มประตูโดเรมอน
แองเจิลอีกหนึ่ง
เนี่ยท่อนเนี้ยแบบเสียงวีแบบ
เออเสียงเขาเหมาะกับเพลงนี้
เออ
ชอบอีด้านบนจังเลยอีดอกไม้มีความ
อืม
อ่า
เป็นไงท่าเมื่อกี้ อืมไหปลาร้ายังดูเซ็กซี่เลยจีมิน
มึงแต่เพลงมันฟังไปได้เรื่อยๆจริงๆนะ
เออ
คือต่อให้ไม่ดูแบบท่าเต้นหรือไม่ดูภาพอะไรเลยนะฟังแต่เพลงก็ไปได้เรื่อยๆจริงๆนะ
คุกกี้ลูก ดูดีดูดีดูดี
อืม โอ้โหตายแล้ว แล้วเสยหน้าเบาๆแล้วเดินขึ้นมาไล่มาเรื่อยๆโอ้โห
เบาหน้าสวรรค์ประทาน
อืม คุณแม่ลิลลี่อะไรตอนเด็ก
นั่นน่ะสิ ดูดิ
ดูดูอืม
อื
อ่า
ม พี่ใหญ่กับพ่อหนุ่มเซ็กซี่
ดูดีนะ
โอ้
on stage ก็คือเราจะได้เห็นภาพรวมของการเต้น
สื่ออารมณ์แบบ
เออคือพอเป็น เอ็ม วี เมื่อกี้มันเห็นอีกแบบหนึ่งเนาะแต่พอมาเป็นแบบตอนแบบต้องเต้นต้องอะไรอย่างเงี้ยเป็นท่าเต้นที่ไม่ได้แรงมากแต่ว่าใช้ inner ในการสื่อลงมาเยอะมาก
อืม อืม มาก
ดีอ่ะแล้วท่าเต้นมันดูมีความพลิ้วๆหน่อยด้วย
ปริ้ว
เออดูแล้วสบายตาดีจังเลย
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบใส่แบบอารมณ์ในท่าเต้นเลยอะ
อืมอืมอืม
เหมือนก็แบบเจ็บปวดก็ดูเจ็บปวดจริงเวลาเขาปล่อยปุ๊บปล่อยนู่นปล่อยนี่คือแบบปล่อยเลยอะบางบางคนถ้ามันฝืนมันก็จะเห็นอยู่ว่าฝืนแต่นี่แบบ
เออเออเออ ใช่
ไปเลยพุ่งคือพุ่งลงคือลงอะไรอย่างเงี้ย
เหมือน inner เขาส่งออกมาแบบมันคือมันสุดไงมันเลยทำให้แบบว่าเพลงอ่ะมันดูไปเรื่อยๆ
อืม ความความ ความเป็นศิลปินเนาะคือแบบเขาเข้าถึงอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
เออ มันทำให้เราดูแล้วเราเราสบายตาแล้วแบบเพลงอ่ะก็ฟังไปได้เรื่อยๆเลยที่แบบว่าคือต่อให้แบบอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าต่อให้ไม่ดูภาพเลยอ่ะ
อืม อืมฟัง
ก็ฟังได้เรื่อยๆเลยนะ
ฟังได้แล้วฟังก่อนนอนยังได้เลยฟังก่อนนอนแล้วหลับ
ใช่ มันหลับได้จริงนะเพลงเนี้ยมันแบบว่ามันมันคือ
หลับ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 สบาย
มันเพลินมากมันฟังไปเรื่อยๆแล้วก็หลับไปเลยอย่างเงี้ยได้เออ
โอ้จริง ในที่สุดเราก็ได้ทำ Spring Day
ในที่สุดก็ <laughs> Spring Day รอมานานก็รู้สึกว่าอ่ะคุ้มค่ากับการรอคอยของเรา
เออใช่
ชอบมาก
ชอบ
Comeback Stage อันนี้ก็คือดีมาก
ดีใช่อันนี้เออ
คำถามก็คือ แล้วทำไมกูได้ยินบ่อยมากทำไมกูไม่ดู <laughs> ถามตัวเองบ่อยมาก
กูได้ยินบ่อยมากแต่ทำไมกูไม่ดูวะ
เออ ได้ยินมานานมากแล้วทำไมกูไม่ดูเนี่ยเออ
บางทีลืมไงลืมครั้งนี้ก็ได้ดูแล้ว
งงมาก อ่ะถือซะว่ามาเป็นการทำดูไปพร้อมๆกันแล้วกันเนาะ
ใช่ก็
ก็อ่ะ
ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
ไว้ ไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ